นี่จ้ะ 32,000
ครับ เดี๋ยวครับป้า
จ้ะ
ป้ายังไม่ได้จ่ายเงินครับ
ป้ายังไม่ได้จ่ายเหรอ
ใช่ครับ ป้าเอา iPad ไปไม่ได้นะครับ ต้องจ่ายเงินก่อน
แต่ป้าว่าป้าจ่ายไปแล้วนะ
ยังครับป้า ถ้าจ่ายแล้วเนี่ย ต้องมีใบเสร็จ แต่นี้ไม่มีใบเสร็จก็แสดงว่ายังไม่จ่ายครับ
แล้วเงินสดป้าหายไปไหนอะ
<laughs> อันนี้ผมก็ไม่ทราบอะครับป้า ป้าลืมพกมาหรือเปล่า
สงสัยจะจริงอะเนาะ ป้าแก่แล้วอะหลงหลงลืมลืม และ iPad นี่มันเท่าไหร่ล่ะ
42,000ครับป้า
เออหัวหน้าครับแต่ว่า iPad เครื่องนี้มันแค่32,000เองไม่ใช่เหรอครับ
32,000ครับป้า ขอโทษครับ ผมจำผิดครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ 32,000นะ
ครับ คุณบอย
ครับ
ไปเช็คสต็อกหลังร้านไป
แต่ผมเช็คมาแล้วนะครับ
โหย เช็คแล้วเช็คอีกได้บอยไปเช็คไปดิ
ได้ครับผม
เออ ป้าจ่ายเป็นบัตรเครดิตได้ไหม
ได้ครับป้า เรียบร้อยครับป้า
ขอบใจจ้ะ
ครับ <laughs> โอ้ ช่วยไม่ได้นะป้า อยากโง่เองอะ <laughs> จู่ๆก็ได้เงินฟรีๆไปซื้อของขวัญให้แฟน ฉลาดจริงๆเลยเรา <laughs> สุขสันต์วันเกิดครับบิว
คิดว่าจะไม่มาซะแล้วอ่ะ
ต้องมาสิครับ วันเกิดแฟนทั้งทีอะแต่ ขอโทษนะ มาช้าไปหน่อยพอดีปิดร้านช้า นี่ครับ ของขวัญวันเกิด
โห อะไรอะคะ
เปิดดูสิครับ ชอบเปล่า
พี่มด ขอบคุณนะคะ
ครับ
จี้เพชรด้วยอ่ะแพงไหมคะเนี่ย
ก็30,000นิดๆอะแต่สำหรับบิวอะผมซื้อให้ได้อยู่แล้ว
ขอบคุณนะคะ
<laughs> ครับ
พี่มดอ่ะเป็นแฟนที่น่ารักที่สุดเลยอ่ะ เข้าไปข้างในดีกว่าค่ะแม่ฉันรออยู่
นี่แม่คุณมาด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะก็วันเกิดฉันนี่คะ ไปเถอะค่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะแนะนำคุณให้แม่รู้จักไปค่ะ
ครับ
แม่คะนี่พี่มดแฟนหนูค่ะ
คุณป้า
เอ้าพ่อหนุ่ม นี่พ่อหนุ่มเป็นแฟนยายบิวเหรอ อะไรจะบังเอิญขนาดเนี้ย
เดี๋ยวนะครับบิว นี่แม่คุณเหรอครับ
ใช่ค่ะแม่บิวเอง
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้า ยินดีนะที่เจอกันอีกรอบ
อ่า นี่สองคนเคยเจอกันแล้วเหรอคะ
ใช่จ้า ก็เมื่อเช้าอ่ะแม่ไปซื้อ iPad ที่ร้านแฟนลูกนี่แหละเอามาเป็นของขวัญวันเกิดให้ลูกไง
โห อะไรจะบังเอิญขนาดนี้คะเนี่ย
จริงสิ พูดถึงเรื่อง iPad แม่เพิ่งนึกขึ้นได้อ่ะ เมื่อเช้าอ่ะบิวเห็นเงินสดแม่ไหมก่อนออกจากบ้านน่ะ
เงินสดที่แม่กดจากบัตรเหรอคะตอนที่แม่มาถึงบ้านหนูตอนเช้าหนูก็เห็นแม่หยิบใส่กระเป๋าไปแล้วนี่คะ
แม่นึกว่าแม่ลืมไว้ที่บ้านบิวซะอีก
ไม่นะคะแม่หนูเห็นกับตาว่าแม่เนี่ยหยิบใส่กระเป๋าไป ทำไมเหรอคะ
ก็ตอนที่แม่ไปซื้อ iPad ที่ร้านแฟนลูกอ่ะ แม่ไม่มีเงินสดติดตัวสักกะบาทหนึ่งเลยนะ
จริงเหรอคะพี่มด
เออ <laughs> จริงครับ
อ้าว แล้วแม่ซื้อ iPad มาได้ยังไงอะคะ
แม่เอาบัตรที่บิวให้แม่น่ะไปจ่ายจ้ะ
อ๋อ บัตรนี่เอง บัตรพี่มดนั่นแหละค่ะ
อะไรนะครับ นี่หมายความว่าไงครับเนี่ย บัตรผม
ก็ บัตรที่พี่มดให้บิวไงคะบิวเห็นว่าพี่มดบอกว่าให้บิวจะเอาไปใช้อะไรก็ได้บิวก็เลยเอาไว้ให้แม่ใช้อะค่ะ
ฮะ บิวครับ นี่บัตรเครดิตผม ผมเพิ่งออกใหม่มาเลยนะ ในเนี้ยมีวงเงินอยู่100,000 บาท คุณอยากได้อะไรอยากซื้ออะไรก็ตามสบายเลยนะ
จะดีเหรอคะ คือเราสองคนเพิ่งคบกันได้ไม่นานเองอะ คุณให้บัตรเครดิตฉันใช้เลยเหรอคะ
จะนานไม่นานนะไม่สำคัญหรอกครับ แต่ว่าคุณนะเป็นแฟนผมนะ อันเนี้ยอยากได้อะไร อยากจะซื้ออะไรก็ตามสบายเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
แม่จ๊ะ นี่บัตรเครดิตนะจ๊ะ แฟนฉันให้มา แม่เก็บเอาไว้รูดซื้อของที่จำเป็นนะ
โหบิวแฟนลูกให้ลูกมาน่ะแล้วลูกเอามาให้แม่ทำไม
หนูไม่มีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษอะแม่ อีกอย่างนะ หนูก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินขนาดนั้น ถ้าหนูอยากได้อะเดี๋ยวหนูซื้อเอง หนูเลยคิดว่าเอามาให้แม่ใช้ยามจำเป็นดีกว่า
ไม่เป็นไรหรอกบิวแม่ก็ไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องจำเป็นใช้ขนาดนั้นและอีกอย่างหนึ่งอ่ะแม่ก็เกรงใจแฟนลูกด้วยนะ
แม่เก็บไว้เถอะนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ แม่จะใช้หรือไม่ใช้เนี่ย ก็ตามใจแม่เลย
ก็ได้ งั้นแม่เก็บไว้ก็ได้ แล้วถ้าบิวต้องการใช้เมื่อไหร่ก็มาเอากับแม่ได้นะ
ค่ะแม่
เดี๋ยวนะบิว อย่าบอกนะว่า แม่คุณเอาเงินในบัตรผมไปซื้อ iPad อะ
เออใช่ค่ะ
ฮะ นี่ คุณเอาบัตรที่ผมให้คุณไปให้แม่คุณใช้อย่างนั้นเหรอ
คุณไม่โกรธใช่ไหมคะที่ฉันเอาบัตรไปให้แม่ใช้อะค่ะก็คุณบอกฉันเองนี่ว่าจะเอาไปใช้อะไรก็ได้อะฉันก็เลยเอาไปให้แม่ใช้
เออ ไม่ได้โกรธครับผมไม่ได้โกรธคุณครับแต่ ตกใจนิดหน่อยอะ
ตกใจอะไรอะคะ
เออ เปล่าครับไม่มีอะไรครับ โถ่เอ้ยไอ้มด คิดว่าจะหลอกเงินคนแก่ได้ ดันโดนคนแก่หลอกซะงั้น อะไรจะสวยขนาดนี้วันนี้
พี่มดคะ พี่มด
อ่ะครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าครับเปล่าครับ
งั้นก็ดีแล้วค่ะถ้างั้น ช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมคะ
อะไรเหรอครับ
บิวคิดว่าแม่เนี่ยน่าจะทำเงินหายที่ร้านของพี่มดอะค่ะเงินสดกว่า30,000 บาทอะมันไม่น้อยเลยนะคะ พี่มดช่วยพาเราไปที่ร้านหน่อยได้ไหมคะไปเปิดกล้องดูอะค่ะ
เออ ผมว่า อย่าเพิ่งไปวันนี้เลยดีกว่านะครับเป็นพรุ่งนี้ดีกว่าครับ
จริงอย่างที่แฟนลูกว่าพรุ่งนี้ค่อยไปก็ได้วันนี้วันเกิดลูกเรามาฉลองกันดีกว่านะ
เอางั้นก็ได้ค่ะแม่
นี่จ้ะ32,000
ครับ เดี๋ยวครับป้า
จ้ะ
ป้ายังไม่จ่ายเงินนะครับ
ฮะ
แค่นี้ มากันแล้วเหรอครับ
ค่ะ ฉันว่าเรามาเปิดกล้องวงจรปิดดูกันเลยดีไหมคะ
ได้ครับ เอ้า ทำไงดีเนี่ย ไม่มีคลิปกับเมื่อวานเลยครับ
อ้าว ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะคะ
สงสัยว่ากล้องวงจรปิดที่ร้านจะมีปัญหาครับ ขอโทษด้วยนะครับบิว
กล้องวงจรปิดที่ร้านเนี่ยไม่ได้มีปัญหาหรอกนะครับ แต่เป็นเพราะหัวหน้าที่ลบคลิปบันทึกเหตุการณ์เมื่อวานทิ้งไปต่างหาก
ไอ้บอย นี่แกพูดบ้าเหรอแกวะ
ผมพูดความจริงนะครับ หัวหน้าเนี่ยเป็นคนโกงคุณป้าท่านนี้ไป แถมยังลบคลิปทิ้งไปอีก
ไม่จริงนะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ไอ้บอย นี่แกใส่ร้ายฉันเหรอ
ผมไม่ได้ใส่ร้ายครับ ผมมีหลักฐาน
เดี๋ยวครับป้า
จ้ะ
แค่นี้
คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
ไอ้บอย แกเป็นลูกน้องฉันนะเว้ยแกทำอย่างนี้ได้ไงวะ
ถึงหัวหน้าจะเป็นหัวหน้าผมเนี่ย แต่สิ่งที่หัวหน้าทำมันผิดนะครับ ผมไม่เห็นด้วย
ไอ้บอย ฉันไล่แกออก
ถึงหัวหน้าไม่ไล่ผมออกเนี่ย แต่ถ้าเกิดคลิปนี้มันหลุดออกไปแล้วก็ หัวหน้ายังคิดว่าร้านนี้ยังเปิดต่อได้อีกแล้วครับ
บิว ผมขอโทษนะบิว
อย่ามาแตะต้องตัวฉัน ฉันผิดหวังในตัวคุณจริงๆเลยอะที่รู้ว่าท่าแท้ที่จริงของคุณเนี่ยเป็นคนขี้โกงขี้โกหกหลอกลวงคนอื่นแบบนี้ได้ยังไง แถมคุณที่คนหลอกเนี่ยยังเป็นแม่ฉันอีก
ก็ได้บิว ผมยอมรับก็ได้ว่าผมเลวที่ทำอย่างนั้นน่ะ แต่เงินที่ใช้ในบัตรนั้นน่ะมันก็เงินผมไม่ใช่เหรอ
มันคงเป็นเวรกรรมของคุณนั่นแหละที่หลอกคนอื่นแต่ดันเข้าตัวเอง ไปกันเถอะค่ะแม่
ไม่นะบิวผมขอโทษ
แต่ฉันไม่ยกโทษให้ และฉันก็ขอเลิกกับคุณตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ไปค่ะ
บิว ผมขอโทษบิว อีโถ่ย
ส่วนผม ขอลาออก
เออ ไปกันให้หมดเลยคิดกันง้อเหรอวะ
อ๋อ แล้วหัวหน้าก็ เตรียมตัวดังได้เลยนะครับ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้บอยไอ้บอยอย่าทำอะไรมากนะเว้ยไอ้บอย ไอ้ โอ้ยอะไรกันหนาวเนี่ย
พวงมาลัยจ้าพวงมาลัยไหมจ้า พวงมาลัยจ้า ช่วยซื้อพวงมาลัยหน่อยนะจ๊ะ
โทษทีครับ พอดีผมมีธุระน่ะเลยไม่สะดวกซื้อตอนนี้
ช่วยฉันซื้อสักพวงก็ยังดีนะวันนี้ฉันยังขายไม่ได้เลยอะค่ะ อุ๊ย
ก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาไงไม่เข้าใจตรงไหน หัวตึงหรือไง
พูดกันดีๆก็ได้นี่คะไม่เห็นจะต้องทำถึงขนาดนี้เลยอะ
คนชั้นต่ำแบบแกก็ต้องทำแบบนี้แหละถึงจะเข้าสมองอะ
พอเถอะกี้ ผมขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมจ่ายค่าพวงมาลัยให้ ครับ
โอ้ยเราอุ้ยจะไปจ่ายให้มันทำไม
ก็กี้ไปพังของทำมาหากินของเขาอ่ะ
ก็มันมาขวางทางเองอะช่วยไม่ได้ปะ ถ้าอุ้ยจ่ายอะมีเรื่องกับกี้แน่
สวัสดีครับ สนใจสินค้าชิ้นไหนดีครับ
เออคือฉันไม่ได้จะมาซื้ออะค่ะ ฉันจะมาขายอะ นี่ค่ะ
แหวนวงนี้ขายได้50,000นะครับ
50,000เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
งั้นขายเลยค่ะ
งั้นรอสักครู่นะครับ นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ
สวยไหมคะอุ้ย
สวยมากเลยครับ
อุ้ยอย่าลืมนะคะ ตอนนัดเพื่อนไปกินข้าวเนี่ย อุ้ยต้องทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกี้อีกรอบนึง กี้จะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ร้องไห้ด้วยดีไหมคะ
กี้ ผมถามคุณจริงๆนะ ในเมื่อคุณเป็นคนเลือกแหวนเอง เป็นคนเลือกชุดเจ้าสาวเอง แล้วทำไมคุณต้องให้ผมแกล้งเซอร์ไพรส์คุณด้วยอ่ะ แค่เอาการ์ดไปให้เพื่อนๆก็จบนี่
ไม่ได้นะคะอุ้ย ตอนนั้นอะยายบิวถูกแฟนขอแต่งงาน เพื่อนอิจฉากันใหญ่เลย กี้จะไม่ยอมน้อยหน้าเพื่อนหรอก อุ้ยเซอร์ไพรส์กี้นั่นแหละดีแล้ว กี้จะได้มีคอนเทนต์ไว้ลงโซเชียลไง
อ่า อืม ก็ได้
น่ารักมากเลย
ตกลงคุณเอาชุดนี้นะ
ขอเลือกอีกหน่อยละกันนะ
คิดซะว่าเป็นค่าพวงมาลัยที่แฟนคุณทำของฉันพังแล้วกัน มองอะไรอาร์ต
ก็มองคนสวยไง
ตลกแล้ว รีบทำเลยมัวแต่เล่นอยู่ได้ เดี๋ยวดอกไม้ก็ช้ำหมดหรอก
ขอโทษนะ
ขอโทษเรื่องอะไรอ่ะ
ขอโทษที่พามาลำบากอะ
เฮ้ย ไม่ลำบากหรอก สบายจะตาย
อาร์ตรู้นะว่าน้ำว้าเหนื่อย ขอบคุณนะที่ไม่ทิ้งกันอะ
อืม ไม่ทิ้งหรอก อาร์ตนั่นแหละ อย่าทิ้งน้ำวาละกัน
ทิ้งก็บ้าแล้ว ทั้งสวยทั้งขยันแบบเนี้ย ไม่ทิ้งหรอก ไว้อาร์ตมีเงินเมื่อไหร่อะ แต่งงานกันนะ
เอาสิ รีบมาขอนะ โอ๊ย
น้ำว้าเดี๋ยวมานะ
ไปไหนอ่ะ
ปวดท้องอาจจะไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อโอเครีบมานะพี่พวงมาลัยใกล้หมดละจะได้รีบกลับบ้านกัน
ได้จ้ะเดี๋ยวรีบมานะ
สวัสดีครับคุณลูกค้าสนใจรับสินค้าชิ้นไหนครับ
คือ ผมมีเงินอยู่3,000นะครับ ไม่รู้ว่า ซื้อแหวนแบบไหนได้บ้างอะ
รอสักครู่นะครับ
เอาวงนี้ครับ ไม่ต้องใส่กล่องนะครับ
อ๋อได้ครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
น้ำว้า
อ้าวอาร์ตรีบมาสิมาลัยใกล้หมดแล้วเนี่ย อาร์ตระวัง
น้ำว้า ดูแลตัวเองด้วย
ไม่เอาอย่าพูดแบบนี้สิไหนบอกว่าจะไม่ทิ้งกันไงอะไหนบอกว่าจะแต่งงานกันไงอะ
อาร์ตขอโทษนะน้ำว้า
นี่ฉัน ทำอะไรลงไป พี่คะ ฉันขอแหวนคืนได้ไหมคะ นี่ค่ะเงิน50,000
มีอะไรหรือเปล่าอุ้ย
คือ แหวนหายอ่ะ
แหวนหายอย่างนั้นเหรอ
ผมหาแล้วอะแต่มันไม่เจอจริงๆอ่ะ
หาไม่เจอก็ไปซื้อใหม่ไปเดี๋ยวนี้เลยพรุ่งนี้ก็จะถึงวันนัดเพื่อนแล้วถ้าไม่มีแหวนเนี่ยจะทำเซอร์ไพรส์ยังไง
กี้แต่แหวนวงนึงมันแพงมากเลยนะผมซื้อวันนี้ให้คุณไม่ทันหรอก ต้องรอเดือนหน้าเลยอ่ะ กว่าจะซื้อแหวนได้ เออ เราแจกการ์ดเลยดีกว่าไหม คอนเทนต์นั้นไม่ต้องทำหรอก วันแต่งงานจริงอ่ะก็ซื้อแหวนได้พอดีอ่ะ
อุ้ยจะบ้าเหรอแล้วกี้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนไม่รู้อะถ้าไม่มีก็ไม่แต่ง
กี้ นี่คุณรักผมจริงๆ หรืออยากแต่งงานเพื่อเอาหน้ากันแน่
อยู่นี่กันนี่เองอะค่ะ ฉันตามหาพวกคุณตั้งนานอะ พอดีคุณทำแหวนตกไว้อะค่ะ
โอ้
เฮ้ย แหวนแต่งงานจริงๆด้วย
ฉันยินดีกับพวกคุณสองคนด้วยนะคะ ยังไงฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
คุณทำอะไรอ่ะ
เราเลิกกันเถอะ
จะเลิกทำไมเราก็เจอแหวนแล้วไงที่รัก
ผมอดทนคุณมาตลอด ไม่ว่าคุณจะขี้วีนหรือเอาแต่ใจแค่ไหน แต่ผมรับไม่ได้ที่คุณมายกเลิกงานแต่ง เพียงเพราะว่าไม่มีแหวนไปทำคอนเทนต์
ไม่ได้นะอุ้ยแล้วฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ก็เอาหน้าไว้ที่เดิมนั่นแหละ ถ้าอยากแต่งงานมากแล้ว ก็หาเจ้าบ่าวใหม่แล้วกัน
โอ๊ยโอ๊ยกลับมาเดี๋ยวนี้นะโอ๊ยโอ๊ย
ฉันคิดถึงอาร์ตนะ อีกนิดเดียวอ่ะเราก็จะได้แต่งงานกันแล้วแท้ๆเนาะ วันเนี้ยฉันเผลอทำเรื่องไม่ดีมาด้วยแหละ แต่ยังดีนะ ที่อาร์ตมาเตือนสติก่อน เงิน ค่าอะไรอะคะคุณ
ค่าพวงมาลัยและค่าน้ำใจที่คุณเอาแหวนมาคืนผมนะครับ
อันที่จริงอ่ะฉันขายแหวนวงนั้นไปแล้วรอบนึงอะค่ะ แต่ฉันก็คิดได้ก่อนว่ามันไม่ถูกต้องอะฉันก็เลยเอาแหวนมาคืนคุณละค่ะ
อันที่จริงอ่ะ ผมก็ขายแหวนนั่นทิ้งไปแล้วล่ะครับ และเงินนั่นน่ะ ก็คือเงินที่ผมอ่ะ ขายแหวนนั่นมาได้
ทำไมเป็นงั้นล่ะคะ
ก็เพราะว่า วันนี้ คุณทำให้ผมได้เห็นธาตุแท้ ของว่าที่เจ้าสาวของผม ผมก็เลยคิดว่า ผมควรหยุดทุกอย่างไว้เพียงเท่านี้
ฉันเสียใจด้วยนะคะคุณ ฉันเชื่อว่าคุณดีๆอย่างคุณเนี่ย จะต้องเจอคนที่คู่ควรแน่นอนค่ะ
ผมขอบคุณคุณมากเลยนะครับ ถ้างั้นผมไม่รบกวนแล้วครับ ขอตัวนะครับ
ดูเหมือนว่า ชีวิตจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นแฮะ หรือว่า อาร์ตช่วยไว้อีกหรือเปล่านะ ฉันไปก่อนนะที่รัก ต่อไปเนี้ย ฉันสัญญา ว่าฉันจะตั้งใจใช้ชีวิตให้ดี อาร์ตอยู่ทางนั้นน่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะ สักวัน เราคงจะได้เจอกัน